บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สวัตถิยัง วิหรติ เชตวเน อนาถปิ ทปิณฑิกัสสะ อะระเม ตตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตหิ เต ภิกขุ ภวโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอโต เอตทโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อเสวิตายะ ภาวิตายะ พาหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ ปริจิตายะ สุสมรัตถายะ เอกาทสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชฌติ นาปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหตุโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสะ อคิวาวิสังวาสัทถังวากมติตุวะตังจิตตังสมธิยติ มุข มุขวันโนวิปสี ทติ อสัมมุโหกาลังกโรติอุตริงอปติวิชันโต พรัมมโลกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อเสวิตายะภาวิตายะ พาหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ ปริจิตายะ สุสมรัตถายะ อิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกาปฏิกังขา อธิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อธิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหาการเรหิโอนิ โอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิปัญจ หาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหาการเรหิ อโนทิโส ผรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโส ผรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพะอิทธิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอริยาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโส ผรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิทัสสา ทัสหาการเรหิทิสาผรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรติมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายานุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติยายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายาทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาพานาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาปุคคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุคคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปุคคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปุคคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายาปุคคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาปุคคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาปุคคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาปุคคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุคคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาปุคคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพ ทักขินายานุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายะทิสายะอัตถิ โยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุตตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายานุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายานุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุตตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายานุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาเหติมายาทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายาทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายะอริยาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายานิ อริยาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะอริยาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายามนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายามนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายามนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายามนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายามนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายามนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายามนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายามนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายามนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายามนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายายะวินิปาติกาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาวินิปาติกาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาวินิปาติกาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายาวินิปาติกาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาวินิปาติกาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาวินิปาติกาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายาวินิปาติกาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติกาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปาติกาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานัง ปีละนังวัชเชตวา ปีนะยานายะอุปคาตังวัชเชตวา อนุป อนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวา อาสันปาอาสันตาปนะ ปริยาทานังวัชเชตวา อปริยาทาเทนะเนนะ วิเหสังวัชเชตวา อวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุเม เวริโนสุขิโนโหนตุมา ทุกขิโนสุขิตัตตาโหนตุมา ทุกขิตัตตาติอิเมหิ อัตถหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยะตีติเจโตสัพพะ สัพพะพยา ทะ ปริยุทธายุทธาเนหิมุจจาตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาภยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพันธมิ สัพพโส Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง และขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิด สาธุ